ครับ ตัวอย่างที่ 5.4 ธนาคารประเภทพนักงานทำตามกะเวลานะครับ ขั้นตอนการสร้างแบบจำลองนะครับ อย่างแรกนะครับ สร้างหน่วยข้อมูลเก็บตารางการทำงานของพนักงานแต่ละคนนะครับ ด้วย นี้นะครับ จากนั้นนะครับ สร้างตารางทำงานของพนักงานประจำคนที่1นะครับ โดยการเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้เป็น แล้วก็ใส่เลขนะครับ ตาม ในหนังสือเลยนะครับ พอได้ตามในหนังสือแล้วนะครับ ก็กดโอเคครับ จากนั้นนะครับ สร้างตารางทำงานของพนักงานประจำคนที่2นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่านะครับ จากนั้นนะครับ สร้างตาราง ทำงานของพนักงานล่วงเวลานะครับ ตั้งชื่อนะครับ part ครับ part time โดยกำหนดค่าของช่วงเวลานะครับ ในตารางเวลาถูกกำหนดหน่วยเป็นชั่วโมงนะครับกำหนดประเภทของตารางเวลาเป็นแบบตารางกำหนดเวลาให้กับทรัพยากรนะครับ โดยเริ่มงานตั้งแต่ 11 โมงถึง 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับ สามารถเขียนเส้นเวลานะครับ ได้ดังนี้นะครับ แล้วเราก็มาใส่เลขนะครับ แอดให้เหมือนกับตัวอย่างในหนังสือเลยนะครับ จากนั้นนะครับสร้างตารางทำงานของผู้จัดการแผนกนะครับ โดยตั้งชื่อให้เป็น Manager นะครับ โดยเราก็จะใส่ค่านะครับ ตามช่องในตัวอย่างในหนังสือเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะสร้างหน่วยข้อมูลเก็บตารางเข้ามาใช้กับบริการลูกค้านะครับ โดยตั้งชื่อนะครับ ให้เป็น Customer นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรให้เป็นตามหนังสือนะครับ ตัวอย่างในหนังสือ พอได้ตามในตัวอย่างในหนังสือแล้วนะครับ ก็ เช็คครับ เช็คตารางข้างล่างนะครับ ว่าตรงกับ หนังสือไหมนะครับ พอได้ตรงแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ สร้างหน่วยข้อมูลที่ใช้เก็บกลุ่มข้อมูลที่ ทำงานนะครับ ในลักษณะเดียวกันกับ Set Spreadsheet Module นะครับ จากนั้นนะครับก็ตั้งชื่อนะครับเป็น แล้วก็ทำให้เป็นเหมือน ช่องตารางในหนังสือนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ Resource นะครับ เพื่อเช็คนะครับ ในกรณีโจทย์นี้นะครับ มีการแก้ไขข้อมูลนะครับ ในส่วนของ Resource นะครับ โดยพนักงานแต่ละคนนะครับ จะใช้ตารางกำหนดเวลาที่สร้างไว้ในหน่วยข้อมูลของโมดูลนะครับ พอพนักงานแต่ละคนนะครับ มีกำลังการผลิตไม่คงที่เปลี่ยนแปลงตามตารางกำหนดเวลานะครับ ก็แก้ไขของคนที่1ครับ แก้ไขให้เป็นตามตารางเลยนะครับ ต่อจากนั้นก็แก้ไขข้อมูลของ อันที่2เลยนะครับ แล้วก็แก้ของคนที่3ครับ จากนั้นนะครับต้องสร้าง หน่วยข้อมูลใหม่ขึ้นมานะครับชื่อ ทรัพยากรว่า Manager นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่านะครับให้เป็นตามบล็อก หนังสือ ในตัวอย่างในหนังสือเลยนะครับ พอได้แล้วนะครับเราก็จะมาเช็คนะครับว่าตรงในหนังสือไหมนะครับ พอตรงแล้วนะครับเราก็จะสร้างลูกค้าเข้ามาในแบบจำลองนะครับ ด้วยการสร้าง Create Module ขึ้นมานะครับ โดยเราจะตั้งชื่อให้เป็น Customer นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับเป็น Customer เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นตามหนังสือเลยนะครับ ลูกค้าจะเข้าทีละ1คนนะครับและไม่จำกัด จำนวนลูกค้านะครับว่าสูงสุดเข้ามาสู่โมเดลโดยลูกค้าเข้าตาม แผนเวลาที่ชื่อ Customer นะครับ ครับจากนั้นนะครับเราจะไปคลิกที่ Entity นะครับ เพื่อแก้ไขข้อมูลนะครับเพื่อกำหนดวัต ภาพวัตถุเคลื่อนไหวนะครับ โดยเราก็จะตั้งชื่อให้เป็น Customer นะครับเป็นในรูปแบบของผู้ชายนะครับ ครับจากนั้นนะครับเราก็จะสร้าง Assign ขึ้นมานะครับ โดยเราจะตั้งชื่อ ให้เป็น Customer นะครับเพื่อใส่คุณสมบัติให้กับลูกค้านะครับเพื่อบันทึกค่าเวลาเริ่มต้นเมื่อลูกค้า เริ่มเข้าสู่ ระบบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ ทำให้เหมือนในหนังสือนะครับ พอได้ตามในตัวอย่างตัวหนังสือแล้วนะครับ เราก็จะกดโอเคครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะสร้าง Process Module ต่อจากที่เราสร้างไว้นะครับ เพื่อกำหนดขั้นตอนตรวจทานเอกสารของพนักงานนะครับ โดยเราก็จะตั้งชื่อนะครับ ให้เป็นตามหนังสือนะครับ แล้วเราก็จะทำทุกอย่างนะครับ ให้เหมือนในตัวอย่างหนังสือนะครับ โดยที่การใช้เวลาในการให้บริการนะครับ จะเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือจะเป็น 45 60 แล้วก็ 90 ครับ ตามตัวอย่างในหนังสือเลยนะครับ เราก็จะทำให้ทุกอย่างเหมือนหนังสือเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อพนักงานตรวจทวนเอกสารของลูกค้านะครับ จะตัดสินใจว่าเป็นลูกค้าประเภทใดนะครับ โดยสร้างดีไซน์ขึ้นมานะครับ โดยเราจะตั้งชื่อให้เป็นดีไซน์1นะครับ และมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ 66% นะครับ และโอกาสที่เหลืออยู่นะครับ 34% นะครับ ที่เป็นลูกค้างานบริการซับซ้อนนะครับ จากนั้นนะครับ กรณีที่ผลลัพธ์เป็นจริงนะครับ เราก็จะสร้าง process ขึ้นมาต่อจากดีไซน์นะครับ โดยเราจะตั้งชื่อให้เป็น กำหนดพนักงานนะครับทำกิจกรรมผ่านโอนให้แก่ลูกค้านะครับ โดยเวลาในการให้บริการนะครับเป็นแบบสามเหลี่ยมครับ โดยจะให้บริการเป็น 1 1.5 และ 2.5 นาที 2.25 นาทีนะครับ 1นะครับ 1.5 แล้วก็ 2.25 นาทีนะ จากนั้นนะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสร้าง Record ต่อจากที่เราสร้างนะครับ เพื่อต้องการเก็บข้อมูลด้านเวลาที่ลูกค้า งานบริการทั่วไปใช้อยู่ในระบบนะครับ โดยเราจะตั้งชื่อให้เป็น normal process timer นะครับ แล้วเราก็จะ add ค่านะครับให้ได้ตาม ตัวอย่างในหนังสือนะครับ จากนั้นนะครับ ลูกค้างานบริการทั่วไปนะครับ ออกจากแบบจำลองนะครับด้วย Dispo นะครับ เป็นทางออกที่1นะครับ จากนั้นนะครับ กรณีที่ผลงานเป็นเท็จนะครับ เมื่อลูกค้าตัดสินใจว่างานนี้ครับเป็นงานที่ซับซ้อนนะครับ งานนั้นจะถูกส่งให้ผู้จัดการแผนกนะครับ เพื่อพิจารณา และพิจารณานะครับ อนุมัตินะครับ จึงสร้าง Process Module ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้เป็นผู้จัดการนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนค่าให้เป็นเหมือนในหนังสือนะครับ Unit Form นะครับ Minute โดยพนักงาน Manager นะครับ จะถูกใช้งานทีละ1คน และเวลาที่ใช้ในการอนุมัติเอกสารแบบยูนิฟอร์มนะครับ ก็จะเป็น 2 3 5 นาทีนะครับ 2 และ 3.5 นาทีนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่องานนั้นถูกพิจารณาเสร็จสิ้นแล้วนะครับ พนักงานจะนำเอกสารนะครับ มาคืนลูกค้านะครับ จึงสร้าง process ขึ้นมาอีกนะครับ โดยที่ตั้งชื่อว่าเป็นแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นเหมือนตัวอย่างในหนังสือครับโดยกำหนดให้พนักงานนะครับนำเอกสารมาคืนลูกค้านะครับ โดยเวลาในการให้บริการนะครับ เป็นแบบคงที่นะครับ พอได้ตามตารางในตัวอย่างหนังสือนะครับ เราก็กดโอเคครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะสร้าง record นะครับ ต่อจากที่เราได้สร้างโมดูลข้างหน้านะครับ เพื่อต้องการเก็บข้อมูลด้านเวลาที่ลูกค้างานบริการซับซ้อนอยู่ในระบบนะครับ เราก็จะตั้งชื่อว่า ตามหนังสือเลยนะครับ แล้วเราก็จะทำค่าให้ตรงตามตัวอย่างในหนังสือครับ ครับ พอได้ตามหนังสือแล้วนะครับ เราก็กดโอเคครับ จากนั้นนะครับ ลูกค้างานบริการซับซ้อนนะครับ ออกจากแบบจำลองนะครับ ด้วย Dispo Module นะครับ เราก็จะตั้งเป็นทางออกที่ 2 นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เช็คนะครับว่าแบบจำลองของเรานะครับ ตรงกับในตัวอย่างในหนังสือไหมนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเชื่อมจุดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเช็คครับว่ามีจุด Error ตรงไหนไหมครับ แบบนี้ไม่ Error นะครับ จากนั้นนะครับ จากตัวอย่างในหนังสือนะครับ มีการรันนะครับ 1 วันนะครับ และระบบทำงานนะครับ 8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ จากนั้นเราก็รันนะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็จะมาเช็คนะครับว่าค่าของเรานะครับ ได้ไหมนะครับ นี่นะครับค่าของเรานะครับ ก็จะตรงนะครับกับตัวอย่างในหนังสือเลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ